ครับผมเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ฟลุ๊ครีวิวภาพยนตร์นะครับ วันนี้มาแบบเปลี่ยนบรรยากาศเป็นการรีวิวแผ่น วี ซี ดี มวยปล้ำของบริษัท Giant Picture บ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ชุดนี้ครับ The อะไรเนี่ย The Undertaker Undertaker สิบห้าศูนย์ นะครับ คือสถิติสถิติคือ Undertaker ไม่แพ้ใครเลยใน เรสเซิลมาเนีย ทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะครับ ซึ่งปัจจุบันเราก็รู้แล้วว่าแพ้ไปแล้วนะครับ ใช่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของสถิตินะครับ ว่ามีเจอกับใครบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเลยแล้วกัน แมตช์แรกเจอจิมมี่ซูเปอร์ฟลายสนุกก้าครับ เรสเซิลมาเนียครั้งที่เจ็ด แล้วก็ครั้งที่แปดเจอเจคเดอะสเน็กโรเบิร์ตนะครับ แล้วก็ครั้งที่เก้าเจอไจแอนท์กอนซาเลส แล้วก็ข้ามมาสิบเอ็ดนะครับ เจอคิงคองบันดี้ สิบสองเจอดีเซลนะครับ เรสเซิลมาเนียสิบสามเจอไซโคซิส เรสเซิลมาเนียครั้งที่สิบสี่เจอเคนนะครับ สิบห้าเจอ อ่า อันนี้เป็นแมตช์เจอบิ๊กบอสแมนนะครับ แบ็คแมตช์ Hell in a Hell in the Cell นะครับ โอเค แมตช์ที่สิบ อ่า เรสเซิลมาเนียครั้งที่สิบหก เอ้ย ไม่ใช่ สิบหกไม่ได้ปั้มนะครับ สิบเจ็ดเจอ ทริปเอส สิบแปดเจอริกแฟร์แบบไม่มีกติกานะครับ สิบเก้า สองลุมหนึ่งเจอบิ๊กโชเอเทน ยี่สิบเจอเคน ยี่สิบเอ็ดแรนดี้ออร์ตัน ยี่สิบสองมาร์คเฮนรี่ ยี่สิบสามเจอบาทิสต้านะครับ โอเค วันนี้ที่ผมมาพูดถึง ผมขอมาพูดถึงสามคู่นะครับ คู่ที่ผมเพิ่งดูจบไปเมื่อกี้ ก็คือยูแผ่นที่สามนะครับเพื่อนๆ ก็คือ เรสเซิลมาเนียครั้งที่ยี่สิบเอ็ด เจอแรนดี้ออร์ตัน ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าชุดนี้เป็นเขาไม่ให้ดูแบบแบบว่าเป็นแมตช์เต็มนะ จะเป็นว่าตัดแมตช์มา แต่ว่าไม่ได้ตัดไปตัดมาจนเราดูไม่รู้เรื่องนะครับ สมมติแมตช์มันปั้มสิบห้านาทีอย่างเงี้ย เขาก็ตัดมาให้เหลือพักประมาณ หกเจ็ด นาทีนะครับ ประมาณเจ็ด ประมาณครึ่งหนึ่งอะ ประมาณครึ่งครึ่งแมตช์นะครับ ประมาณนั้น เจอแรนดี้แรนดี้ออร์ตันนี่โหแบบ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ไฮไลท์แต่ก็สนุกนะครับ มีพวกคาวบอยบ๊อบออร์ตันที่เป็นพ่อของแรนดี้ออร์ตันนะครับ มาลุมอะไรประมาณเนี้ย ขนาดเอาเฟือกมาตีก็ยังไม่สามารถต้านทานอันเดอร์เทเกอร์ได้นะครับ ใช่ คือแมตช์เนี้ยนะติงแกบอกว่าแกได้ไปดูแบบว่าชั้นแบบ first class หรือว่าอะไรอะ ringside ครับ ที่เขาพูดกันนะครับ นาติงบอกว่าถ้าดูดีอาจจะเห็นนาติงก็ได้ อะไรประมาณนี้ครับ ใช่ ก็คือแรนดี้ออร์ตันก็ถือว่าสู้ดีนะ เท่าที่ผมดูครับ มีการใช้แบบท่า อาร์ เค โอ ประมาณนะครับ แต่ว่าอันเดอร์เทเกอร์ก็ทนได้ สุดท้ายก็อันเดอร์เทเกอร์ก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ รู้สึกจะเป็นท่าแบบ Tombstone Piledriver มั้งครับ ที่จัดการแรนดี้ออร์ตันไป ซึ่งตอนนั้นแรนดี้ออร์ตันก็ หมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นคนแรกที่สามารถชนะอันเดอร์เทเกอร์ได้นะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำได้ โอเค แล้วก็มาครั้งที่อ่าครั้งที่ยี่สิบสอง อันนี้มันต้องเขียนว่าแมตช์ยัดใส่โลงศพแต่ว่าไม่ได้เขียนไว้นะครับ อันเดอร์เทเกอร์เจอมาร์คเฮนรี่ แมตช์การปล้ำ ไอเนี่ยจับใส่โลงศพ ซึ่งแมตช์นี้ก็ให้ดูแบบไม่เต็มแมตช์เช่นเดียว ถ้าผมจำไม่ผิดคือไม่เต็มนะ ผมไม่แน่ใจว่าให้ดูแบบเต็มแมตช์หรือเปล่า ก็สู้ดีครับสำหรับมาร์คเฮนรี่ ช่วงแรกก็มีแบบ ได้เปรียบอันเดอร์เทเกอร์แบบจับอันเดอร์เทเกอร์ไปโคกับบันไดเหล็กอะไรประมาณนี้ครับ อืม แต่ว่าส่วนมากอาจจะปล้ำช้าเพราะว่ามาร์คเฮนรี่ก็ตัวใหญ่นะ มาร์คเฮนรี่ตัวใหญ่แล้วก็ ซึ่งแมตช์เนี้ย มาร์คเฮนรี่แกแบบลืมตัวว่ามันเป็นแมตช์ยัดใส่โลงศพใช่ไหม อืม มันเป็นแมตช์ยัดใส่โลงศพเงี้ย แล้วแกก็เผลอไปกดนะครับ เผลอไปกดให้กรรมการนับสาม แต่สุดท้ายมันก็ไม่มีการกดนะ อืม ก็ถือว่าเป็นแมตช์ แมตช์นี้ผม ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันแบบ มันสู้แมตช์ไอเจอแรนดี้ออร์ตันไม่ได้นะ โอเคก็จบไปก็คืออันเดอร์เทเกอร์เป็นฝ่ายชนะนั่นแหละครับ จับมาร์คเฮนรี่ยัดใส่โลงศพได้ อ่า แล้วก็มาต่อที่แมตช์สุดมันนะครับ เรสเซิลเรสเซิลมาเนียครั้งที่ยี่สิบสาม อืม เจอบาติสต้า ซึ่งตอนนั้นอ่ะบาติสต้าเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทอยู่นะครับ ก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะมาป้องกันแชมป์แล้วก็ ทำลายสถิติ อันแสนยาวนานนะครับ ที่อันเดอร์เทเกอร์ชนะไว้ สิบสี่ ครั้ง ตอนนั้นอ่ะแรนเดอร์เออบาติสต้าก็เล่นงานอันเดอร์เทเกอร์แบบ ถือว่าหนักหน่วงนะ มีการใช้ท่า Tombstone Piledriver Batista Bomb ดูเอ้ยน่าจะใช่นะ แต่ว่าอันเดอร์เทเกอร์ก็ยังสามารถทนได้ ซึ่งแมตช์เนี้ย ผมชอบชอบตอนอันเดอร์เทเกอร์ กระโดดลงมาจากเวทีอะแล้วก็ข้ามเชือกมาเล่นงานอ่า เล่นงานไอ้ บาติสต้า อืม สนุกนะครับแมตช์นี้แล้วก็มีตอนที่บาติสต้าแกเนี่ย แกจะจับอันเดอร์เทเกอร์ฟาดกับโต๊ะผู้บรรยายครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ ด้วยความที่อันเดอร์เทเกอร์แบบ ยังไงอะได้เปรียบหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถชนะ บาติสต้าได้ ซึ่งผมก็ไม่สามารถอธิบายแมตช์อะไรได้มากมายครับ ซึ่งชุดนี้ถ้าใครซื้อมา ผมแนะนำให้ซื้ออีกชุดหนึ่งอีกอีกชุดหนึ่งมาดู ถ้าอยากดูแบบแมตช์เต็มนะครับ ก็คือ Undertaker ยี่สิบศูนย์นะครับ ที่พี่เบิร์ดอารันที่เสียเสียชีวิตไปแล้วนะครับ แกพากไว้นะ อืม อันนั้นนะได้ดูทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบแมตช์นะครับ ไม่มีการตัดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีแล้วนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มารีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งนี่เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ เดินมีตอนที่สองออกมา ซึ่งตอนที่สองก็จะเป็น รวมไหมเนี่ย รวม ผมจะมาพูดแมตช์ ที่เจอ ที บี เอส เรสเซิลมาเนีย สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ อ่า สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็อาจจะมาพูดแมตช์เก่าๆอีกสักแมตช์หนึ่ง อีกสักแมตช์หนึ่งนะครับ ใช่ โอเค วันนี้ก็พอสมควรแล้ว เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ